สวัสดีค่ะ อันนี้บ้านเอื้ออาทรเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ป้าเดือนสิเดินทางไปอั่นอุดร ถ่ายบ้านเอื้ออาทรให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่โครงการบ้านเอื้ออาทร อันนี้ อันนี้หน้าบ้านป้าเดือน นี่หน้าบ้านป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ หือ เบิ่งบักม่วงดกดกพี่น้องเอ้ย เบิ่งป้าเดือนสิให้เบิ่งบักม่วงป้าเดือน ถ่ายบ้านให้เบิ่ง เบิ่งบักม่วงมีตั้งแต่หน่วยใหญ่ๆพู้นน่ะ พู้นเบิ่งบักม่วงกำลังดก ย้อยยำยางอยู่ อันนี้กำลังเป็นดอกใหม่เด้อค่ะเด้อ อยู่หน้าบ้านกำลังเป็นดอกใหม่ บักม่วงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ในบ้านป้าเดือน อันนี้คือบ้านป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ มีบักม่วงอยู่หน้าบ้านสองต้น นี่ต่อต่อเพิ่งออกมาข้างนอกอีก นี่ลูกสิไปส่งป้าเดือน นี่หมู่บ้านเอื้ออาทรเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งซี้ล่ะ หมู่บ้านเอื้ออาทร นี่ลูกสิเอารถไปส่ง อันนั้นบ้านป้าเดือน ที่ป้าเดือนสิถ่ายให้เบิ่งนี่นี่ล่ะบ้านป้าเดือน หลังนี่ล่ะหลังที่สอง อันนี้หลังแรก อันนี้หลังที่สองของป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ นี่บ้านป้าเดือน ที่รถจอดอยู่หั่น นี่คือบ้านป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งลูกปลูกบักม่วงไว้บักม่วงดกดกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งน้ำดอกไม้มีแต่หน่วยใหญ่ๆพู้นน่ะย้อย ส่ำสะอยู่เบิ่งนะ อันนี้อั่นกำลังเป็นดอก กิ่งนั้นผัดบ่เป็นดอก เป็นดอกกิ่งเดียว พู้นดกดกพี่น้องเอ้ย ดกคักดกแน่ ป้าเดือนสิขึ้นรถไปก่อนบัดนี้ลูกนั่นแล้ว อันอันบ้านอยู่ข้างข้างนี่จั่งค่อยกว้างดี ที่อยู่ข้างข้างนี่กว้างดีเนาะค่ะเนาะ อันนี้คันบ้านอยู่ริมจั่งซี้สิกว้างดี อันนี้บ้านอยู่ริมจั่งซี้กว้างดีพี่น้องเอ้ย นี่บ้านเอื้ออาทร อันนี้ป้าเดือนสิไปข้างนอก นี่ป้าเดือนสิไปอั่นอุดรเด้อค่ะเด้อให้ลูกไปส่งบขสนี่ล่ะบ้านเอื้ออาทรเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องหม้องใดอันนั้นที่อั่นนอกนอกเป็นบ้านหลังแรกนั่นจั่งค่อยที่กว้างของป้าเดือนเป็นหลังที่สองเนาะหลังที่แรกนี่กว้างแต่ว่ามันก็สิแพงกว่า กว่านั่นกว่าหลังนั่นเพราะว่าที่บริเวณมันกว้างเนาะค่ะเนาะอันนี้สนามอันนี้รั้วเขาเจ้ากั้นรั้วไว้เบิดเด้พี่น้องอ้าวนกนกเขานกเขาบินเล่นนะนี่บริเวณกว้างฝั่งทางพี่สิเป็นหลังคาสีแดงเด้พี่น้องฝั่งทางป้าเดือนอยู่สิเป็นหลังคาสีฟ้าอันนี้เป็นสนามอันนี้ฝั่งนี้สิเป็นหลังคาสีแดงฝั่งที่แรกป้าเดือนว่าสิจองหลังคาสีแดงล่ะป้าเดือนจองบ่ทันเขาป้าเดือนเลยได้อันสีฟ้าได้ได้หลังคาสีฟ้าเนาะค่ะเนาะอันนี้เขาบอกการเคหะแห่งชาติเห็นว่าเขาขึ้นป้ายไว้นี่ล่ะอันนี้ทางออกเด้อค่ะเด้อทางออกหมู่บ้านอันนี้สิมีป้องยามอยู่นำปลอดภัยดีอยู่พี่น้องอันนี้ก็สิมีบิ๊กซีโอ้บ่แม่นน่ะเซเว่นลืมเว้าผิดมึงข้างหน้าก็เป็นนั่นโรงไฟฟ้าโอ้เบิ่งนกพู้นน่ะพี่น้องบินอยู่เทิงฟ้าพู้นน่ะข้างหน้าเป็นป้อมตำรวจเด้อค่ะเด้อทางเข้ามาเป็นป้อมตำรวจเป็นสี่แยกเลยเข้าไปพุ่นก็ไปทางพุ่นก็เข้าในเมืองได้ไปทางพี่ก็ไปทางโรงพยาบาลก็เข้าในเมืองได้คือกันเส้นนี้ก็ออกไปทางกรุงเทพได้เด้อค่ะเด้อเส้นนี้เพราะว่ามันเป็นสี่แยกอยู่หม้องนี้นี่ป้อมตำรวจป้อมตำรวจเนาะค่ะเนาะ มันสะท้อนแสง บ่ค่อยเห็น อันนี้โรงพักป้อมตำรวจ นี่ลูกลูกป้าเดือนพาไปทางนี้เพราะว่าบขสอยู่ทางพี่เนาะเนาะ ไปขึ้น ไปขึ้นรถอยู่บขส เพราะว่าป้าเดือนสิขึ้นรถไปโคราช พอไปลงโคราชแล้วป้าเดือนจั่งค่อยสิต่อรถอั่นไปอั่น บ้าน ต่อรถอั่นจากอั่นโคราชไปอุดรเนาะค่ะเนาะไปลงอั่นห้วยเกิ้ง แล้วจั่งค่อยสิให้ลูกมารับ ลูกป้าเดือนผู้หนึ่งก็อยู่อุดรพู้นล่ะ เบิ่งดอกทองอุไรงามงาม หน้านี้ดอกทองอุไรกำลังอั่น ออกพู้นน่ะเทิงดอกสะเดาป๊าดงามคักคือหยังดอกสะเดาเต็มต้นเลยมาแถวลพบุรีสะเดาหลายหลายพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าปลูกไว้ข้างอั่นหน้าบ้านข้าง นั่นเพิ่นหลายคือหยังนี่นำทุ่งนำท่าก็หลาย เบิ่ง บ่อึดกินดอก สะเดาหลายเขตนี้ เบิ่งดอกสะเดาพู้นน่ะบานเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ สะเดาแหมบานเต็มต้นเลย ปลูกไว้เลาะไหล่ทางมีแต่สะเดา อันนี้ตลาดนัดเด้อค่ะเด้อตลาดนัด ที่ป้าเดือนผ่านมา นี่เขาเอิ้นถนนท่าแคเด้อค่ะเด้อที่ป้าเดือน ขับรถมาอยู่นี่กับลูก เขาเอิ้นถนนท่าแค อยู่ตำบลท่าแคก็เข้าในเมือง ก็บ่ไกลปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็เข้าในเมืองลพบุรีเพราะว่าขึ้นอำเภอเมืองลพบุรีคือกันท่าแค คันเข้าไปทางในพู้นเขาเอิ้นตำบลทะเลชุบศร มันสิอยู่อั่นทางในเมืองเลยตำบลทะเลชุบศรน่ะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อคลิปสิยาวไป ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุก love ขอบคุณ มาให้กำลังใจป้าเดือน ให้กินบ่บกจกบ่ลงให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ ไม่ย่อยิ่งขึ้นไปข้างหน้าเด้อค่ะเด้อเฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้เฮ็ดบ่สมพอรวยก็ให้รวย เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดไปบ่ทันฮอดจอดบ่ทันถึงก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็ยังไปบ่ฮอดอยู่ ป้าเดือนก็สิทยอยไปบ้านนั้นบ้านนี้เนาะค่ะเนาะ ช้าๆได้พาเล่มงามเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทั่วโลก thank you you so much my friend thank you thank you ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็ เอาบรรยากาศเดินทาง กลับอุดรเนาะค่ะเนาะอันนี้ป้าเดือนมาจากบ้านเอื้ออาทรสิไปขี่รถ เลยเก็บบรรยากาศมาฝากขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะไว้ติดตามคลิปหน้า